สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ร้านพระรามเก้าไก่ย่างครับ นี่บรรยากาศที่หน้าร้านนะครับ ได้ michelin ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ สองปีติดต่อกันเลยครับ
ทางเข้าร้านนะครับ
เข้ามาก็จะเจอมาสคอตของร้านเลยครับ อันนี้บรรยากาศภายในนะครับก็ สะอาดสะอ้านเลยครับ โต๊ะเป็นโต๊ะไม้ครับ
นี่เมนูของทางร้านนะครับ แบ่งเป็นตามประเภทเลย อาหารเวียดนามก็มี
ตำเกาเหลา ตำหลวงพระบาง ตำไทย
สั่งไก่ย่างนะครับ นี่ตามสัญลักษณ์ บิบกูมองของ michelin เลย ลาบเป็ดอุดร แล้วก็ ตำ ตำไทยตำไทยอ่ะนะ แล้วก็ตำไทย เดี๋ยวมาดูหน้าตาครับว่าอาหารเป็นไง จะมีปุ่มให้กดเรียกพนักงานด้วย นี่ การบริการน่าจะโอเคเลย แล้วครับ อันนี้ไก่ย่างนะครับ เป็นอาหาร signature ของที่ร้านเลยครับ มาพร้อมน้ำจิ้ม แบบหวานนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มน่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วครับ เดี๋ยวแพนให้ดูรอบๆเลย
อันนี้ลาบเป็ดอุดรครับ แล้วก็ส้มตำไทยครับ
เดี๋ยวลองชิมส้มตำก่อนนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ ลองกินลาบเป็ดอุดรนะครับ
ลาบเป็ดอุดรนี่ถึงเครื่องปรุงมากครับ เป็ดก็นุ่มดีครับ
มาชิมไก่ย่างกันครับ เป็นอาหาร signature ของทางร้านเลย ไก่ย่างก็อร่อยครับกินแล้วก็ smooth smooth ดี นุ่มดีครับ
ในภาพรวม ร้านพระรามเก้าไก่ย่างนี่เป็นร้านที่โอเคเลยครับ ทั้งเรื่อง ความสะอาดของร้านนะครับ รสชาติอาหารการบริการต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดแวะมาแถวพระรามเก้าก็มาแวะทานแวะชิมกันได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ